บ่ายแก่ๆของวันหนึ่งในผืนป่าดงสแกใหญ่ หลังจากที่พรานเมฆกับพรานไก่ สองพรานวัยกลางคนที่ร่างกายยังกำยำแข็งแกร่งอยู่มาก กำลังเดินมุ่งหน้าเพื่อจะกลับเข้าหมู่บ้านหลังจากที่พากันเข้าไปล่าสัตว์และได้หมูป่าตัวพอเหมาะได้ตัวหนึ่ง ระหว่างทางที่เดินกลับมานั้น พรานทั้งสองก็ได้พบเข้ากับหลวงตาพระธุดงค์รูปหนึ่งเข้าโดยบังเอิญ ปรากฏอยู่ระหว่างทางที่เดินกลับนั้นท่าทางสำรวมนั่งสมาธิสงบนิ่งอยู่ในกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ โดยมีกลดตั้งอยู่ทางด้านขวามือในกลดด้วย แม้ว่าพรานทั้งสองจะเข้าไปกราบ แต่ท่านยังคงนั่งนิ่งไม่รู้สึกตัวหรือลืมตาขึ้นมาดู หลังจากที่พากันกราบเสร็จเรียบร้อยแล้วพรานทั้งสองก็คลานถอยห่างออกมาเพราะเกรงว่าจะเป็นการรบกวนสมาธิของหลวงตาพระธุดงค์มากไปกว่านั้น ถอยห่างออกมาหามเอาหมูป่าเพื่อจะกลับเข้าหมู่บ้าน แต่ยังไม่ทันที่จะลับหลังพรานเมฆก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า หลวงตารูปนั้นกำลังจ้องมองพวกตนอยู่จึงได้หันกลับไปดู แต่ก็ยังคงเห็นหลวงตาท่านนั่งสงบนิ่ง ไม่เห็นว่าจะลืมตาขึ้นมาดูแต่อย่างใดจึงได้พากันเดินกลับเข้าหมู่บ้าน เช้าตรู่ทั้งคู่ก็ได้ให้เมียจัดข้าวปลาอาหารหวานให้คนละชุด เพื่อที่จะนำไปถวายให้กับพระธุดงค์รูปนั้น ก่อนออกจากหมู่บ้านก็ได้บอกกล่าวกับชาวบ้านเอาไว้ จะได้พากันนำเอาอาหารข้าวหวานไปถวายพระบ้าง เพราะว่าที่หมู่บ้านในขณะนั้นยังไม่มีวัดวาอารามให้ชาวบ้านได้ทำบุญใส่บาตรกัน นานๆทีจะมีพระธุดงค์เข้ามาโปรด และรับบิณฑบาตเทศนาสั่งสอนบ้างสักทีหนึ่ง ส่วนตนสองคนจะนิมนต์ให้หลวงตานั้น อยู่ในป่าหลายๆวันเองให้ชาวบ้านได้มีโอกาสได้ทำบุญกันบ้าง บอกกล่าวกันเรียบร้อยแล้วก็เดินทางเข้าป่าทันที ประมาณเกือบจะสองกิโลก็พบกับหลวงตา ที่ยังคงนั่งนิ่งเข้าสมาธิเงียบอยู่เช่นเดิม จึงได้นำเอาอาหารข้าวหวานใส่ไว้ในบาตรและพากันนั่งรอเพื่อว่าท่านจะให้ศีลให้พรหรือว่าเทศนาบ้าง แต่ผ่านไปพักใหญ่ท่านก็ยังคงนั่งนิ่งไม่แสดงอาการอะไร พรานเมฆกับพรานไกก็เลยพากันถอยห่างออกไป เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนท่านอีก เดี๋ยวท่านจะคลายออกจากสมาธิก็คงจะฉันเอง ก็พากันเลยเข้าไปในป่าลึกเพื่อล่าสัตว์ตามปกติ กะว่าจะให้ไกลพอที่เสียงปืนจะไม่ดังไปกระทบกับการเข้าสมาธิของท่านได้ เมื่อเห็นว่าเข้าไปไกลและลึกมากพอสมควรแล้ว พอดีที่เข้าไปพบเจอกับแหล่งหากินของสัตว์ที่ต้องการที่จะล่านั่นก็คือหมูป่า ที่มีอยู่อย่างดาษดื่นในป่าแถบนั้น ก็จัดการช่วยกันมัดห้างขึ้นมาใหม่จนเสร็จเรียบร้อย ขณะที่เวลาก็เดินไปอย่างรวดเร็วจวบจนถึงเวลาค่ำ ทุกอย่างกลับเงียบสนิทลงที่คาดว่าจะมีหมูป่าผ่านเข้ามาให้ยิงบ้างกลับไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียว พรานเอาคิดไปว่าคืนนั้นคงจะไม่มีหมูป่าออกมาให้ยิงเป็นแน่ เพราะตั้งแต่ช่วงค่ำหลังจากที่มืดมิดไปแล้วยันเกือบจะสว่างก็ยังเงียบสนิทอยู่เช่นเดิม แต่ก่อนที่จะสว่างขึ้นมาความหิวก็คงจะทำให้สัตว์ตัวหนึ่งซึ่งก็คือหมูป่าที่คิดเอาไว้ ออกมาหากินในที่สุด และผ่านเข้ามาจนถึงทางปืนของพรานเมฆ สุดท้ายก็เลยได้สัตว์ตามที่ตั้งใจกันไว้พอฟ้าสางพรานทั้งสองก็รีบปีนลงจากนั่งห้าง และช่วยกันหามเอาหมูป่าตัวนั้นกลับเข้าหมู่บ้าน ระหว่างทางก็ผ่านมาตรงบริเวณที่หลวงตานั่งปักกดอยู่ ก็ยังคงเห็นว่าท่านนั่งสมาธินิ่งเงียบอยู่เช่นเดิม อาหารที่นำมาถวายเมื่อวานช่วงเช้าก็ยังคงอยู่เช่นเดิมแถมมีอาหารอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะเป็นชาวบ้านนำมาถวายวางอยู่นอกบาตรด้วย พรานทั้งสองก็พากันแปลกใจว่าทำไมหลวงตาท่านไม่ฉันอาหารที่นำมาถวาย แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้แวะเข้ากราบ จึงได้หามเอาหมูป่าเดินเลี่ยงออกไป พรานเมฆก็มีความรู้สึกเหมือนอย่างเช่นเดิม ว่าหลวงตากำลังจ้องมองอยู่ ก็เลยหันขวับกลับไปมอง แต่ก็ยังเห็นท่านนั่งหลับตานิ่งเงียบอยู่ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น และไม่ได้เอะใจหรือสงสัยอะไรยังคงเดินมุ่งหน้ากลับเข้าหมู่บ้านเช่นเดิม มาถึงหมู่บ้านเอาก็เกือบจะเที่ยงก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน หลังจากที่ชำแหละเอาหมูป่าตัวนั้นแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว ตื่นมาช่วงบ่ายๆก็มีชาวบ้านมาถามไถ่ว่าพบเจอกับทิดพรบ้างหรือไม่ตอนที่พากันออกมาจากผืนป่า เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าชาวบ้านได้รวมกันห่อเอาอาหารคาวหวานฝากให้นำไปถวายกับพระธุดงค์ที่ว่าอยู่ในป่า เพราะไม่เห็นว่าจะมีพระออกมารับบิณฑบาตแต่อย่างใด แต่ทิดพรกลับเงียบหายไปจนบัดนี้ยังไม่กลับมา พรานเมฆก็บอกว่าไม่เห็นหลายคนก็เลยคาดเดากันว่า น่าจะเลยไปทำธุระทางอื่นหรือไม่ เมื่อไม่มีใครพบเห็นต่างก็แยกย้ายกันไปในที่สุด จนเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็ได้รวบรวมเอาอาหารคาวหวานฝากชาวบ้านอีกคนเข้าไปถวายพระอีกเพราะคิดว่าท่านคงจะไม่ออกมารับบิณฑบาตเหมือนอย่างเช่นเคย หลังจากที่ชาวบ้านวัยกลางคน ที่รวบรวมเอาอาหารเข้าไปถวายพระเดินลับหลังไปแล้ว พรานไก่ก็ถือเอาปืนสะพายย่าม เดินดิ่งเข้ามาที่บ้านของพรานเมฆ ก็เลยทำให้พรานเมฆแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะวันนี้บอกกันไว้แล้วว่าจะไม่เข้าป่าไปล่าสัตว์ พรานไก่จึงได้บอกเรื่องที่ตนนั้นเกิดความขัดข้องใจขึ้นมา หลังจากที่ได้ยินเรื่องราวที่ชาวบ้านนำเอาอาหารไปถวายให้กับหลวงตาแล้วก็เงียบหายไป เพราะตนนั้นแอบสงสัยมาก่อนพรานเมฆเสียด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ได้บอก พรานเมฆก็เลยชวนกันนั่งกินข้าวปลาอาหารก่อนที่จะเข้าไปดูเพราะว่าเมียได้ยกเอาสำรับกับข้าวออกมาแล้ว พรานไก่ก็เลยต้องจำใจนั่งกินข้าวไปด้วย พักใหญ่ต่อมา จึงได้คว้าเอาปืนและย่ามพากันเดินดิ่งเข้าป่าไปทันที ช่วงที่เข้าไปใกล้จะถึงที่หลวงตาปักกลดเอาไว้พรานไก่ก็บอกให้หยุด เพื่อจะได้ทำพิธีป้องกันภัยเอาไว้ก่อน หากว่าเกิดอะไรขึ้นมาหรือถ้าไม่เกิดก็แล้วไป โดยพรานไก่ใช้น้ำมันหอมที่ใส่ขวดไว้ในย่าม ออกมาเป่าด้วยวิชาอาคม พ่นใส่ลงไปที่ทั้งน้ำมันและกระสุนปืนที่กำเอาออกมาด้วยกัน ก่อนจะแบ่งกระสุนปืนให้กับพรานเมฆไปคนละนัด และเทเอาน้ำมันทาชโลมไปจนทั่วตัวพอเป็นพิธี บรรจุกระสุนเสร็จก็ค่อยๆเดินเข้าไปทางที่กลดของหลวงตารูปนั้นอยู่ แต่ว่าพอเข้าไปใกล้ก็เห็นหลวงตาที่หันมาเจอเข้าบอดี กำลังเดินออกมาจากอีกด้าน แล้วก็รีบเดินดิ่งเข้าไปนั่งสมาธินิ่งเงียบเหมือนอย่างเช่นเคย เหมือนไม่อยากจะให้พรานทั้งสองเข้าไปรบกวน เมื่อเห็นเช่นนั้นพรานทั้งสองก็ยิ่งแปลกใจ มองไปที่บาตรก็ยังเห็นว่ามีอาหารวางไว้อยู่เช่นเดิม และมีเพิ่มมามากขึ้นที่ชาวบ้านนำมาถวาย แต่ว่าทำไมพระรูปนี้ ไม่ฉันอาหารที่ชาวบ้านนำมาถวายที่แปลกใจก็คือที่มุมปากคล้ายกับว่ามีคราบเลือดติดอยู่ พรานทั้งสองมองหน้ากันอย่างกับรู้ใจ และเดินเลี่ยงออกไปอีกทางที่เห็นหลวงตารูปนั้นเดินออกมาเมื่อครู่ ไม่ไกลมากนัก ก็พบกับร่างของชาวบ้านวัยกลางคน ที่นำเอาอาหารมาถวาย นอนตายในสภาพที่ดวงตายังเบิกโพลงอยู่เพราะคงจะตกใจสุดขีด เนื้อหนังช่วงท้องถูกกัดฉีกดึงเอาเครื่องในออกมาหายไปเกือบหมดเลยไปอีกเพียงไม่ถึงห้าวาก็เห็นร่างของทิดพร ที่นอนตายตัวเขียวคล้ำส่งกลิ่นเหม็นบวมชึงจนแทบจะจำไม่ได้ เนื้อหนังส่วนใหญ่ถูกกัดแทะหายไปบางส่วนเหลือแต่กระดูกพรานทั้งสองไม่ได้ตกใจหรือว่าหวาดกลัวอะไร เดินย้อนกลับมาทางหลวงตาที่นั่งนิ่งอยู่เห็นว่านี่คงจะลืมเช็ดปากหลังจากที่ไปกินเหยื่อมาเรียบร้อยแล้ว เดินเข้ามาจนถึงในระยะแค่สามวาก็ยกปืนขึ้นส่องยิงโป้งพร้อมกันแบบไม่ต้องคิด หลวงตาพอถูกกระสุนปืนเข้าก็ถึงกับหงายหลังพึงแต่ว่ากระสุนอาคมของพรานไกไม่สามารถระคายผิวได้แม้แต่น้อย แถมดันลงอาคมไว้เพียงแค่คนละนัดเท่านั้นเพราะมั่นใจบวกกับความแม่นคาดว่าคงจะไม่มีทางที่จะพลาด สุดท้ายจึงได้ถูกหลวงตา ลุกพรวดพราดกระโจนเข้าใส่ แต่ร่างที่พุ่งกระโจนเข้าใส่พรานทั้งสองนั้น ได้กลายไปเป็นเสือลายผาดก่อนไปแล้วหลวงตารูปนี้ เป็นเสือสมิงอย่างที่พรานไกคิดไว้ก่อนแล้ว เหลือเพียงแค่พละกำลังที่ใช้ปล้ำฟัดกันไปมาอยู่ในขณะนั้น ด้วยน้ำมันปลุกเสกที่ชโลมไปทั่วตัวเสือสมิงนั่นก็เหนียวจนยิงไม่เข้าหลวงตาชราก็เปรียบดังเสือชราเช่นเดียวกัน เมื่อปล้ำกันอยู่นานและทำอะไรกันไม่ได้ก็ใกล้จะหมดแรงเต็มทน พรานสองคนนั้นพละกำลังเหนือกว่าแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะล้มเสือสมิงลงได้ จนพรานไกนึกขึ้นมาได้ว่าเสือสมิงมันต้องมีจุดอ่อน ขณะที่สู้กันอยู่ก็สังเกตเห็นสายตาของเสือแอบมองไปที่บาตรอยู่บ่อยๆก็เลยลองบอกให้พรานเมฆหาจังหวะใส่กระสุนเข้าไปใหม่ แล้วยิงใส่เข้าไปที่บาตรให้ได้ ส่วนตนเองก็จะกอดหลังเสือสมิงนั่นเอาไว้ จนพากันกลิ้งไปกลิ้งมา แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นมา บาตรถูกยิงจนเป็นรูทะลุออกไปอีกฝั่งจนล้มลงเสือสมิงตัวนั้นมันถึงกับผงะหงายสะดุ้งเงือกหงายหลังพึง นอนดิ่งพลาดมีเลือดสดๆไหลทะลักออกมาจากปาก ก่อนที่พรานเมฆจะใส่กระสุนเข้าไปใหม่แล้วหันมายิงใส่เข้าไปอีกนัด ที่หัวของเสือสมิงตัวนั้นจนถึงกับล้มทั้งยืน จนฟุบแน่นิ่งและขาดใจตายในที่สุด เสือสมิงตัวนั้นมันไม่ได้กลับคืนร่างเป็นพระธุดงค์เพราะว่ามันเป็นเสือตั้งแต่แรก นี่คงจะกินพระธุดงค์เข้าไปก่อนหน้านั้น และอาศัยร่างของท่านมาล่าเหยื่อต่อไป ดูท่าท่านคงจะไม่อยากจะฆ่ามันเพราะว่ามันเป็นบาป ด้วยญาณและตบะที่สั่งสมมาจนชราก็พอจะเดาได้ว่าท่านมีบุญบารมีมากเพียงใด ท่านคงจะยอมสละกายสังขารให้กับมันเป็นอาหาร เพราะเห็นว่าเป็นเสือแก่ล่าเหยื่อลำบาก แต่กลับไม่คิดว่ามันได้กลายไปเป็นเสือสมิงเข้าเพราะเนื้อหนังของท่านจากบุญบารมีทำให้มันมีฤทธิ์ขึ้นมาอย่างที่ไม่รู้ตัวมาก่อนนั่นเอง